อ่าสวัสดีครับผมทักทายกันก่อนนะครับสำหรับเช้านี้ ทุกคนอาจจะยังตกใจใครกันนะ อ่าครูชื่อคุณครูณัฐพลประสพลาภนะครับหรือชื่อเล่นคุณครูเบียร์คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วิชาพละไงล่ะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับเราเพิ่งเจอกันวันแรกเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยสบายดีไหมครับอ่าช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงสถานการณ์ เอ่อการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ การที่เราจะออกไปไหนหน้ากากอนามัยหรือแมสปิดปากปิดจมูกเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราควรที่จะใส่เมื่อออกไปนอกบ้านหรือนอกอาคารนะครับหรือเราอยู่ใกล้กับบุคคลอื่นเราก็ควรที่จะมีเจลแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับในการที่จะแบบพกติดไม้ติดมือไปด้วยเนี่ยแบบครูเบียร์เห็นไหมก็ฉีดได้เลยนะครับอ่ะเรามาเข้าบทเรียนของเราดีกว่านะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับว่า หน่วยที่หนึ่งของเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับอ่ะ ดูนะตรงนี้ก็บอกไว้แล้วเนาะว่าวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราเรียนกันเรื่องอะไรนะครับ ปึ้งมาแล้วหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งปึ๊บอ้าวอ่านพร้อมกัน การเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยอ่า อ่ามาถึงผังสาระการเรียนรู้นะครับว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในหน่วยนี้นะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยอ่าไปดูเลยหนึ่งก็คือเราจะเรียนเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านอะไรครับร่างกายอ่าสองการเอ่อพัฒนาการทางด้านต่างๆมีอะไรบ้าง พัฒนาทางด้านร่างกายพัฒนาทางด้านสติปัญญาอ่าอันนี้อ่านอะไรอ่านว่าอะไรเด็กๆพร้อมกัน อ่าแล้วนี่ล่ะครับ โอเค เก่งมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันนะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยคืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านทั้งการเจริญเติบโตของร่างกายการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเนี่ยสติปัญญาจิตใจอารมณ์และการปรับตัวในสังคมการเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าเรื่องที่หนึ่งการเจริญเติบโตทางด้านอะไรครับร่างกายอ่าการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทั้งขนาดและรูปร่างตามอะไรตามธรรมชาติและค่อยเป็นค่อยไปในช่วงอายุเท่าไหร่ครับเราเริ่มมีการเจริญเติบโตช่วงอายุเท่าไหร่เก้าถึงสิบสองปีอ่ะตอนนี้อยู่ปไหนแล้วป สี่อ่าช่วงนี้ก็จะเริ่มใกล้เข้าสู่ช่วงในการเปลี่ยนแปลงนะครับของขนาดร่างกายมีลักษณะ ทางร่างกายที่สำคัญมีอะไรบ้างไปดูกันหนึ่ง เพศหญิงส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเพศเพศอะไรเพศชายทั้งส่วนสูงและน้ำหนักอ่าเราไปดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตารางเกณฑ์น้ำหนักและส่วนสูงของเด็กไทยเนาะระหว่างอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะศึกษาได้เลยนะครับเนี่ยตารางนี้ตัวนี้เป็นอายุนะครับที่แดงๆที่ครูเบียร์ขีดอยู่นี่เป็นแดงๆอ่ะทุกคนสามารถที่จะ เทียบดูเกณฑ์ด้วยเนาะระหว่างเพศหญิง และเพศชายอ่ะก็จะมีเป็นน้ำหนักส่วนสูงน้ำหนักส่วนสูงตัวนี้สามารถดูได้เลยนะครับอ่ะ ต่อมา สองก็คือฟันแท้เริ่มขึ้นมาแทนฟันน้ำนมอ่าตอนนี้อาจจะมีบางคนที่ยังฟันน้ำนมยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็บางคนอาจจะแบบหมดแล้วอ่า สามเริ่มปรากฏลักษณะทางเพศของแต่ละเพศชัดเจนโดยในเพศหญิงเป็นไงเป็นไงเพศหญิงสะโพกจะผายออกหน้าอกจะ ใหญ่ขึ้นอ่าเอวเล็กลงมีขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศอ่า อันนี้เด็กๆทุกคนต้องคอยที่จะ เอ่อปรับนะครับปรับตัวตัวเองให้ตามกับเอ่อเพศของตัวเองแล้วก็ให้ตามกับวัยของตัวเองส่วนเพศชายเนาะก็จะเริ่มมีเสียงแตกหนุ่มอ่าเสียงแตกหนุ่มจากเสียงเล็กๆใสๆก็จะเริ่มแตกเป็นเสียงผู้ใหญ่ขึ้นโอเคนะแล้วก็ไหล่กว้างและข้อมือข้อเท้าเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อขึ้นนะครับผมอันนี้สำหรับเพศชายเนาะ ต่อมามีสิวมีหนวดและขนรักแร้และขนอวัยวะเพศลักษณะเหล่านี้จะเป็นไปตามเพศโดยกำเนิดอ่า บางทีเออก็จะมีผู้ชายบางคนอาจจะขนรักแร้ยาวกว่าของผู้หญิงอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เพศแต่วัยเนาะผู้หญิงอาจจะสังเกตได้ผู้หญิงจะไม่ค่อยมีขนแขนไม่มีขนขาแต่ผู้ชายจะมีขนขาเนาะอ่าที่เห็นได้ชัดเจนเนาะ อ่าต่อไป พัฒนาการด้านต่างๆเมื่อร่างกายมีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปตามวัยจะส่งผลให้เด็กชายและเพศหญิงในวัย เก้าถึงสิบสอง ปีมีพัฒนาการด้านต่างๆควบคู่ไปมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อ่ะหนึ่งพัฒนาการในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีเนี่ยคือสามารถใช้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวได้ว่องไวคล่องแคล่วกว่าเดิมเช่นใช้ขาในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วขึ้นจะสังเกตว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราจะสามารถวิ่งเล่นได้เร็วมากชอบวิ่งเล่นใช้มือทำงานคล่องแคล่วว่องไวขึ้นอ่าตรงนี้นะพัฒนาทางด้านร่างกายนะอ่าสองพัฒนาทางด้านสติปัญญาในช่วง เก้าถึงสิบสอง ปีคือมีความคิดที่กว้างขึ้นมากกว่าเด็กนะตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราจะไม่คิดเอ่อคิดน้อยไปนิดนึงแต่พอช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง เราเริ่มจะมีความคิดละว่าอยากจะทำอะไรแก้ไขปัญหาได้ไหม มีการเลือกอ่านหนังสือด้วย แต่ใดๆนั้นก็คือตามความเหมาะสมเนาะเริ่มใช้เหตุผลประกอบเริ่มเริ่มเริ่มมีเหตุผลนะครับตรงนี้แล้วก็ส่วนมากก็จะมีเริ่มเอ่อเป็นคนที่มีอิสระในความคิดจะเดินไปนั่นเดินไปนี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่เนาะ อ่ะแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนเพราะทุกอย่างทำเองไม่ได้มิฉะนั้นคนที่จะเอ่อคอยช่วยเหลือเราเนาะก็จะมีผู้ปกครองคุณครูหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่สถานการณ์นั้นว่าเราอยู่ใกล้กับใครนะครับ ต่อไปสามพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์ในช่วงวัยนี้นะครับสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีไม่โกรธง่ายและไม่โมโหง่ายช่วงนี้เป็นวัยที่ช่วงแบบสนุกเหมือนเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นกีฬาก็จะพาเพื่อนไปเล่นกีฬาออกกำลังกายเตะฟุตบอลตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อโกรธอาจใช้เสียงดังแต่ไม่มีพฤติกรรมการต่อสู้อ่าในวัยนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ สามต้องเป็นการที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนๆเฮ้ยฉันเรียนเก่งนะ เฮ้ยฉันเล่นกีฬาเก่งนะแบบเนี้ยประมาณนี้สนใจตนเองมากขึ้นเริ่มมีการชอบแต่งตัวผู้หญิงก็จะรักสวยรักงามใช่ไหมล่ะครับและเริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศนั่นก็คือความรักนั่นเองอ่าในวัยนี้เริ่มมีชอบกันแล้วนะ สี่ พัฒนาทางด้านสังคมในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีสังคมส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ไหนโรงเรียนมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มแต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบนี้เราอยู่ที่โรงเรียนไหมครับไม่นะครับเป็นการ work from home อ่าแล้วทีนี้เมื่อเราไม่ได้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเราก็ต้องแสวงหาความรู้ตัวเองผ่านอะไรครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนทุกคนก็จะมีโทรศัพท์มือถือหรือไม่ถ้าใครไม่มีก็ต้องเป็นของคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะ search หาข้อมูลเพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านสังคมอ่าตัวนี้สามารถนำมาใช้แทนกันได้นะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น อ่ะหนึ่งชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่มีลักษณะนิสัยความชอบ เอ่อคล้ายกันมีความสนใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกันใครชอบเตะบอลก็ไปเตะบอลใครชอบอ่านหนังสือร้องเพลงหรือว่าอะไรเราก็ต้องไปตามกลุ่มเพื่อนนั้นๆนะครับ เด็กในวัยช่วงนี้เริ่มมีความสนใจในเรื่องเพศแต่ละคนอาจจะชอบการแสดงออกทางเพศเหมือนกันหรือแตกต่างกันได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีความชอบหรือการแสดงออกที่ตรงกับเพศตรงเอ่อหรือการแสดงออกที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดเช่นชายแสดงออกเป็นหญิงหญิงแสดงออกเป็นชายอ่ามีการปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆได้ดีนะครับแล้วก็มีความสุขสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ อ่า เวลาเราอยู่กับเพื่อนแล้วเราจะมีความสุขเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ รู้จักช่วยเหลือเพื่อนเช่นช่วยเพื่อนถือของช่วยเพื่อนเก็บขยะอ่ารับฟังความคิดเห็นของเพื่อนอ่า ไม่นำสิ่งของของเพื่อนมาเป็นของตนเองมีใครเคยนำของเพื่อนมาเป็นของตนเองไหม ทำตามกฎระเบียบหรือข้อตกลงของชั้นเรียนและโรงเรียนอ่าตามห้องเรียนเราก็จะมีข้อตกลงของห้องมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อ่า อ่ะเรามาดูข้อสรุปกันโดยปกติการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านต่างๆจะเกิดขึ้นพร้อมกันการรู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและรู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับการพัฒนาการพัฒนาการในแต่ละด้านจะทำให้อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข อ่า เป็นไงบ้างมีใครงงอะไรไหมเอ่ยหรือสงสัยอะไรไหม อ่า อ่ะเรามาดูตัวนี้กันอ่านพร้อมกันแบบพัฒนาทักษะการทำข้อสอบอะไรเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะ เมื่อกี้พวกเราได้รู้ไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจตามวัยต่อไปเดี๋ยวครูจะมาให้นักเรียนได้ทำข้อสอบกันดูซิว่าทุกคนจะทำได้ไหมเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลย อ่า ข้อแรกเขาถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของวัยเด็กข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของวัยเด็ก เก้าถึงสิบสอง ปีอ่า หนึ่งฟันน้ำนมเริ่มขึ้น สอง กล้ามเนื้อแข็งแรง แขนขายาวขึ้น สาม ความสูงมากขึ้นแต่น้ำหนักตัวลดลง สี่ เด็กผู้ชายเจริญเติบโตเร็วกว่าเด็กผู้หญิงอ่า ถ้าได้คำตอบแล้วเขียนใส่กระดาษไว้เลยนะครับ ข้อสองการกระทำในข้อใดที่ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดี หนึ่ง ตั้งใจเรียนและรักการอ่านหนังสือ สอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สี่ เสียสละและแบ่งปัน ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า ถ้าได้คำตอบแล้วเขียนไว้เลยเขียนไว้เลยนะหรือถ้าหากว่าใครไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อ่า สาม ข้อใดเป็นผลของการมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัย หนึ่ง หน้าตาดีเป็นที่รักของครอบครัว สอง ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย สาม ร่างกายสูงกว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นอ่าร่างกายสูงกว่าเพื่อนคนอื่นๆอ่าสี่อ้วนท้วมสมบูรณ์อ่าถ้าหากว่าใครไม่ทันสามารถกดหยุดวิดีโอแล้วสามารถอ่านทบทวนหากไม่เข้าใจนะครับ สี่ ข้อใดเป็นการแสดงอารมณ์เมื่อนักเรียนต้องเข้าสังคมกับผู้อื่นอ๋อข้อนี้น่าสนใจมากอ่ะข้อหนึ่งโกรธอยู่ตลอดเวลาข้อสองกลัวหรือตื่นตระหนักอ่ะอันนี้ตระหนักนะขาดไม้หันอากาศ ข้อสามสดชื่นแจ่มใสข้อสี่เสียใจเศร้าใจอ่าไปข้อห้าแล้วนะ อ่ะข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเมื่อนักเรียนมีปัญหาทางจิตใจมีปัญหาทางด้านจิตใจทำไงอ่ะข้อหนึ่งเล่าให้เพื่อนฟังข้อสองแก้ไขปัญหาด้วยตนเองข้อสามเก็บปัญหาไว้คนเดียวข้อสี่ปรึกษาครูและพ่อแม่ผู้ปกครองอ่า ต่อไปข้อหกหากใครไม่ทันหยุด stop วิดีโอนะแล้วก็คิดก่อนแล้วค่อยเขียนลงไปในกระดาษโอเคนะครับ ข้อหกข้อใดเป็นประโยชน์ของการพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ที่เหมาะสมข้อหนึ่งได้เป็นหัวหน้าห้องข้อสองไม่มีใครอยากเล่นด้วยข้อสามผู้ปกครองให้ค่าขนมเพิ่มข้อสี่เป็นที่รักและชื่นชมของผู้อื่น อ่าใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ข้อเจ็ดข้อใดเป็นการปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับการพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์ข้อหนึ่งดีใจกับเพื่อนที่สอบได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนข้อสองทะเลาะ ทะเลาะแย้งของแย่งของเล่นกับน้องข้อสามเยาะเย้ยเพื่อนที่เล่นเกมที่เล่นเกมแพ้อ่าข้อสี่ต่อว่าเพื่อนที่วิ่งชนตนเองอ่ะ ข้อแปดแล้ว อ่ะครูเบียร์ไปเร็วมากข้อใดแสดงถึงการมีการเจริญข้อใดแสดงถึงการมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายที่ดีข้อหนึ่งมีช่วงขายาวกว่าลำตัวข้อสองกล้ามเนื้อมีขนาดเล็กลงข้อสามมีความยาวของเส้นผมที่สั้นลงข้อ ข้อสี่มีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ปกติอ่ะเริ่มลิ้นพันกันละครูเบียร์เริ่มลิ้นพันกันละอ่ะโอเคนะไป ข้อเก้า การกระทำในข้อใดช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายที่เหมาะสมอ่าโอเคนะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสองล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าทุกเช้าสามอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายสี่เล่นกีฬาอย่างหักโหม แน่ อ่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสิบแล้วนะ ข้อใดเป็นผลของการมีพัฒนาการที่ดี ข้อหนึ่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้อสอง ครอบครัวมีรายได้มากขึ้น ข้อสาม เล่นกีฬาได้ดีขึ้น และข้อสี่ รูปร่างหน้าตาดี อ่า โอเคนะ ทั้งหมด สิบ ข้อนักเรียนสามารถที่จะย้อนวิดีโอกลับไปดูนะ ได้เลย ไม่ต้องรีบนะครับ อ่านให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยทำอ่าสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับการเรียนรู้ในรายวิชานี้ สนุกกันหรือเปล่าครับอ่าหากมีข้อสงสัยสามารถถามครูเบียร์ได้เลย ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว ถามได้เลยครับ ครูเบียร์พร้อมตอบอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอฝากเด็กๆทุกคนไว้ว่ารักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกินร้อนช้อนกลางด้วยนะอ่า แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย